เกมกดดันนะคะที่ผนึกกำลังกันค่ะระหว่างพรรคเพื่อไทยกลุ่มสส16นะคะและก็พรรคเศรษฐกิจไทยกำลังไปได้สวยค่ะโดยเฉพาะการประกาศชัดเจนนะคะว่าการจับมือกันครั้งนี้ทั้ง3ฝ่ายนะคะเพื่อล้มรัฐบาลโดยมีเป้าหมายที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะให้พ้นจากเก้าอี้ก่อนที่จะครบวาระจึงทำให้ฝ่ายรัฐบาลนะคะต้องเป็นฝ่ายตั้งรับค่ะแต่แล้วนะคะดูเหมือนว่าล่าสุดเนี่ยมีการโยนประเด็นเรื่องเงินนะคะ5ล้านถึง30ล้านบาทค่ะให้กับสสฝ่ายรัฐบาลเพื่อแลกกับการยกมือโหวตไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อหวังจะคว่ำนายกกลางสภาทำให้กระแสเนี่ยสวิงกลับทันทีค่ะเพราะจากเดิมนะคะที่มีการประกาศท่าทีการจับมือทั้ง3ฝ่ายทั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยสสกลุ่ม16นะคะแล้วก็พรรคเศรษฐกิจไทยค่ะชูประเด็นเรื่องการตรวจสอบการบริหารงานที่ผิดพลาดและล้มเหลวของรัฐบาลนะคะบวกกับเรื่องประเด็นการดำรงตำแหน่งนายก8ปีค่ะซึ่งฝ่ายค้านมั่นใจนะคะว่าเงื่อนปมต่างๆนี้นะคะจะทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยน่าจะไปก่อนครบวาระค่ะประเด็นเรื่องการจ่ายเงินให้กับสสนะคะเพื่อแลกกับการโหวตไม่ไว้วางใจนายกกลางสภาเนี่ยเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากการที่ดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีนะคะอดีตรองนายกรัฐมนตรีและแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเมื่อคืนวันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะโดยสรุปนะคะดร.ไตรรงค์เนี่ยระบุว่าทราบว่ามีการต่อรองราคากันระหว่าง5ล้านถึง30ล้านบาทต่อคนเพื่อให้สสจำนวนหนึ่งยกมือในการไม่ไว้วางใจเพื่อล้มรัฐบาลในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า แน่นอนนะคะเมื่อมีการพูดถึงดีลล้มรัฐบาลโดยมีการจ่ายเงินนะคะ5ล้านถึง30ล้านบาทขึ้นมาให้กับสสฝ่ายรัฐบาลนะคะได้กลายเป็นเรื่องร้อนค่ะที่ลดทอนน้ำหนักการเคลื่อนไหวทั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่จับมือกับกลุ่มสส16แล้วก็เตรียมที่จะจับมือกับพรรคเศรษฐกิจไทยนะคะโดยล่าสุดวันนี้ก่อนการประชุมครม.ค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐนะคะได้ออกมาระบุเรื่องนี้นะคะว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเป็นเรื่องที่สวนทางกับความเป็นจริงเนื่องจากอายุรัฐบาลเนี่ยเหลืออีกเพียงไม่กี่เดือนดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือและมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวของพรรคเล็กเพื่อสร้างราคาในช่วงสุดท้ายของรัฐบาลนะคะไม่เช่นนั้นก็จะไม่มีราคาอย่างไรก็ดีนะคะในวันพรุ่งนี้วันที่4พฤษภาคมหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะเป็นไปตามที่คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะได้บอกเอาไว้ค่ะว่าจะมีการนัดหมายรับประทานอาหารเย็นกันนะคะกับกลุ่มสส16ค่ะจากนั้นนะคะก็จะมีการนัดหมายกับคุณ ธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยเพื่อหารือเรื่องเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะต้องติดตามนะคะว่าเมื่อเวลานี้เนี่ยเกมคว่ำนายกกลางสภาที่พรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะคะหวังจะยืมมือพรรคเล็กค่ะเพื่อที่จะโหวตล้มนายกเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรแล้วก็รัฐบาลนะคะจะพลิกเกมสู้กลับอย่างไรนะคะในมุมไหนแล้วก็เกมการเมืองวันนี้บอกเลยค่ะว่าพลิกกันชนิดที่เรียกว่านาทีต่อนาทีค่ะ